สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆง่ายๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกบัวพนมกรนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะ นี่นะคะ นะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะนี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เก้าสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้นและริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สี่สิบเซนติเมตรนะคะจำนวนสองเส้น เรามาเริ่มกันนะคะ เรามาเริ่มจากริบบิ้นนะคะ เส้นยาวนะ เก้าสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวน นี่ค่ะ เราก็จะพับริบบิ้นเข้ามานะคะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวนะคะ ขึ้นด้านบนนะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งนะคะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ดึงเข้ามาให้กระชับค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่สามพับเฉียงมา เส้นที่สี่พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนนี้ไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นนะคะสี่เส้นสุดท้ายนี่นะ ต่อมานะคะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ เส้นนี้นะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมานะคะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามค่ะ นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ รวบเข้ามาแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ นับหนึ่ง สอง สามค่ะ พาดข้ามสามเส้น จับพาดข้ามสามเส้นค่ะ นะคะพาดข้ามสามเส้นไปค่ะ พาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นนะคะเราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะเอาเส้นนี้นะคะจับพาดมาค่ะนี่ค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สามมาค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านค่ะพลิกกลับด้านมาด้านนี้ นี่ค่ะในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ นะคะในแบบนี้นะเราก็จับริบบิ้นนะคะสอดลอดสามเส้นไปนะ นะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะให้ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นี่นะคะพอเราได้แบบนี้นะเราก็จะจับริบบิ้นมานะคะ ด้านนี้ นี่ค่ะ พับริบบิ้นมานะ พับตัดมุมนะคะแบบนี้นะ พับตัดมุมมาแบบนี้ นี่ค่ะแล้วก็พับมาด้านนี้อีกครั้งหนึ่งแบบนี้ค่ะนับหนึ่งสองสามนะคะ สอดรูที่สามนะ นี่ค่ะ พับมานับหนึ่งสองสามมาสอดในรูที่สามนี้นะคะ นี่นะลอดมาแบบนี้ นี่ค่ะ พับมาด้านหลังพับตัดมุมนะคะพับริบบิ้นตัดมุมมาด้านหลังนะคะแบบนี้ แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ พับมาด้านหลังนะ แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะแล้วก็สอดเข้าไป เส้นสุดท้ายนะคะพับมาด้านหลังนะแล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ แล้วสอดเข้าไป นี่ค่ะ นะคะแล้วก็ดึงมา แบบนี้ ค่อยๆดึงนะคะดึงไล่มาทีละเส้นนะ นี่ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ พับริบบิ้นนะคะสอดไปนะ จับริบบิ้นนะคะสอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นนี้นะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ สอดไปนะคะตามแนวริบบิ้นเลยนะ นะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ จับริบบิ้นนะ บิดมาด้านนี้นะคะบิดมาแบบนี้ แล้วเราก็สอดลงไปในรูนี้ค่ะ นี่นะคะดึงมาแบบนี้ จับบิดมาค่ะบิดมาแบบนี้ แล้วก็สอดลงไป นี่ค่ะ จับบิดมาแล้วก็สอดลงไป นี่นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จับตะแคงมาด้านนี้ ตะแคงมานะ ดึงลงมานะคะดึงลงมานิดนึงนะพับขึ้นด้านบนนะคะแบบนี้นะพับลงมาบิดเป็นกรวยแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ บิดเป็นกรวยแบบนี้นะคะแล้วเราก็สอดลงไป นี่ค่ะ ดึงลงมาแบบนี้ นี่นะ ดึงลงมาพับขึ้นด้านบนค่ะ บิดเป็นกรวยมาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สอดลงไป นี่นะคะดึงมาแบบนี้ ดึงลงมาค่ะพับขึ้นด้านบนบิดลงมาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ ค่ะ ดึงลงมาค่ะ พับขึ้นด้านบน พับลงมานะคะ บิดเป็นกรวยแบบนี้ค่ะ สอดลงไป นะคะ ดึงลงมาแบบนี้ นะคะ ดึงลงมานะ พับขึ้นด้านบนค่ะ บิดกรวยลงมาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ ดึงลงมา พับขึ้นด้านบนค่ะ แล้วก็บิดกรวยลงมาแบบนี้นะคะ สอดลงไป นี่ค่ะ นะคะ เราจะได้แบบนี้ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ นะ นะคะ นะคะ เดี๋ยวอันไหนที่ตัด เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พับกลับขึ้นด้านบนนะคะ แบบนี้ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ นี่ค่ะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปนะคะ แบบนี้นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้กลีบแบบนี้นะ เห็นนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ จำนวนสองเส้นนะ ที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ เราก็จะสอดขึ้นมาแบบนี้เลย นี่ค่ะ ดึงมา ดึงมาพอประมาณแบบนี้นะคะ พับมาด้านนี้ค่ะ พับลงมานะ บิดเป็นกรวยแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วเราก็สอดลงไป นะคะ ดึงลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ พับขึ้นไปด้านบน พับมาค่ะ บิดเป็นกรวยแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับนะคะ สอดกลับขึ้นไปด้านบนนะ นี่ค่ะแบบนี้ก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย สอดขึ้นไปนะคะ สอดขึ้นไป นี่ค่ะ เหลือปลายไว้นิดนึงนะคะ เราเหลือปลายไว้ด้วยนะคะ แบบนี้นะ พับมาค่ะ บิดเป็นกลวยแบบนี้ แล้วก็สอดลงไป พับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ ดึงลงมา นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นี่นะ ดึงลงมา นี่ค่ะ คลี่กลีบออกมาแบบนี้ นี่สวยงามนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดอกบัวพนมกรของเรานะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ